สัปดาห์สุดท้ายของรอบ Blind Audition ของ The Voice Kids Season 3 ใกล้จะจบลงทุกที ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป จะสามารถทำให้โค้ชหันมาได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงใบบุญจันทศรีชื่อเล่นชื่อใบบุญค่ะ อายุ 11 ปี อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะ
ตั้งแต่พูดยังไม่ค่อยชัดอะแต่ร้องเพลงไม่เพี้ยนเลย
อะ
ค่ะก็
พูดไม่ชัด ตอนนี้พูดชัดยังคะ
ชัดแล้ว
<laughs>
เริ่มแรกหนูร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ หลังๆหนูเริ่มรู้ว่าตัวเองถนัดไทยสากล หนูชอบของพี่ดาเอ็นโดรฟินค่ะ
และได้เข้ามาสู่รอบ blind audition ใครเป็นคนเช็คครับ
คุณแม่ค่ะ
และรู้พร้อมกันเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะพอดีน้องเขาเรียนหนังสืออยู่
ตอนแรกหนูก็ว่าใครโทรมาอย่างเงี้ยเพราะหนูรู้วันนี้เป็นวันประกาศผล แล้วโทรศัพท์หนูตังค์หมดโทรกลับไม่ได้ หนูก็ทำไงดีอยากรู้มากเลย
ก็เลยโทรไปบอกคุณครูไว้
คราวนี้ครูบอกว่าติด The Voice นะ หนูก็บอกว่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คราวนี้หนูก็ปิดตัวหนูก็ คิดไม่มีเสียง
ไม่ได้เรียนหนังสือเลยดีใจอยู่อย่างเดียว
ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าหนูรู้ว่าหนูพยายามมากที่สุดเลยค่ะก็ขอให้พี่ดูหนูให้ลึกๆหน่อย ช่วยกดหนูด้วยแล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่ะเก่งขนาดไหน
โอ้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  โอ้ เคยคิดว่าเจอแล้วคนนี้ได้ใช่ละไม่แคล้วช้ำใจทุกที ความรักที่ตามหาพอเจอก็เรียกว่าไม่คิดทบทวนให้ดี ว่าจะไป เดี๋ยวมันก็ไป จะเราจะช้ายังไงใครจะรับประกัน รักไอ้ครั้งก่อนเคยซึ้งกันอยู่แล้วย้ายมาเปลี่ยนไป ร้องไปร้องให้มันได้อะไรบอกตัวเองไว้ให้ใจ คลื่นเครง รักไอ้ครั้งก่อนเคยซึ้งกันอยู่แล้วย้ายมาเปลี่ยนไป ร้องไปร้องให้มันได้อะไรบอกตัวเองไว้ ให้ใจคลื่นเครงบอกตัวเองไว้ ให้ใจ คลื่นเคร ง Oh, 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 now, oh, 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 oh.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อใบบุญค่ะ
ชื่อเป็นมงคลมากเลย
ครับ
ลูกเล่นแพรวพราวมากเลย ร้องเพลงมาโอ้โหตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ 4-5 ขวบค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ลูก
11 ค่ะ
11
5-6 ปีแล้วนะ
สูงกว่าตอน 4-5 ขวบมากี่เซน <laughs> โตแต่เสียงอะเปล่าเนี่ยฮะ
เท่
มีสไตล์
ใช่
มั่นใจ
ก็แน่นทุกอย่างอะเนาะก็ต้องอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ
โอเคเอาละ
เยี่ยมมากค่ะ
บายบู
เหมาะสม
ถูกทางนะลักษณะถูกทางนะ
ถูกทางกัน
11 ขวบ
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสวัสดีค่ะ แล้วถามจริงๆอยากอยู่กับใครคะหมายถึงว่าโค้ชอะ
คนกดคนแรก
ได้หมดได้แล้ว ขอให้หันเถอะนะ เอาละครับพยายามต่อไปนะครับ
และน้องใบบุญก็ได้เป็นลูกทีมคนล่าสุดของโค้ชซานิทำให้ตอนนี้มีลูกทีมเท่ากันกับโค้ชสุเมธและโค้ชปังทีมละ 13 คนเหลือที่ว่างสำหรับเด็กเพียงแค่ทีมละ 2 คนเท่ากันส่วนโค้ชปานยังมีลูกทีมมากที่สุดถึง 14 คนและใครจะได้เป็นลูกทีมคนสุดท้ายของโค้ชปานโดยโอกาสได้ตกมาอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปสาวฮิปที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องไอดอลและถ่ายทอดความสุขให้กับแฟนคลับของเธอ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัสมนนานานุกูลชื่อเล่นชื่ออินค่ะอายุ 13 ปีค่ะหนูร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อยากให้คุณแม่เล่าเหตุการณ์ครั้งแรกที่น้องขึ้นเวทีเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนประมาณ2 ขวบกว่าๆค่ะ
อ๋อเด็กมาก
มีเวทีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาก็เดินขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเต้น
ขึ้นไปหนูก็ขึ้นไปร้องเพลงขึ้นไปเต้นพอมีคนตบมือให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความสุขค่ะ
แต่งตัวมาน่ารักมากใครเป็นคนดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้คะ
นี่เลยค่ะคุณแม่แม่เป็นคนที่แบบอยากเห็นคนอื่นแต่งตัวแม่ก็จับหนูแต่งตัวเลยก็หนูได้แรงบันดาลใจจากคุณแม่แบบเรื่องความพยายามความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นบอกว่ารองเท้าก็พิเศษด้วยใช่ไหมอ่ะ
หนูเป็นเด็กเท้าไฟ
เฮ้ย ขอสักท่าสิเท้าไฟ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไฟไฟ
ไฟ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 กลืนมาก
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน ก็อยากมีใครสักคนจับจอง แล้วฉันก็มองเธอมานาน ก็อยากมีคนที่ดีต่อกันอยู่คนเดียวไปวันๆชักกลัวกับการไม่มีใคร คนเดียวลำพังหากลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไงก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน ถ้าเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกันโอ้โห
น่ารักจัง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออินค่ะ
น้องอิงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
13 ค่ะ
13 เสียงน่ารักมากนะคะ แล้วก็เสียงพูดเหมือนกันเลยนะคะ
มีหลายแบบมีเสียงหลายแบบนะวันนี้
ชอบสไตล์ค่ะ ชอบสิ่งที่หนูมวลรวมทั้งหมดของเพลงที่หนูทำอะค่ะพี่ปันชอบมากน่ารักมาก แต่สิ่งที่มันติดก็คืออาจจะเรื่องของการคุมเสียง
หนูไม่สบาย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้รู้ไว้ว่ามวลรวมมันน่ารักมาก ดีไซน์น่ารักมากทำให้เพลงมันกลายเป็นเพลงที่น่าฟังอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มาอีกนะครับ
มาอีกนะครับ
ถึงแม้จะไม่สามารถทำให้โค้ชหันมาได้ แต่เชื่อว่าวันนี้น้องอินส์ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นตัวตนของเธอ และยกให้เธอเป็นไอดอลอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐรัตน์ ปานสุขสารค่ะ ชื่อเล่นชื่อสไปซ์ค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ
คุณพ่อครับ เห็นแววน้องตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะประมาณ 3-4 ขวบอ่ะเขาคือเราชอบเปิดเพลงให้เขาฟังแล้วเขาก็ร้องตามอย่างเงี้ย
เพลงแรกที่ร้องก็เพราะอาแคลอมาฝาก <laughs> ก็เอ้ยกอไก่เงี้ยหนูก็ชอบร้องตามอะไรเงี้ยตอนป .5 จะมีแข่งท่องอาขยานค่ะ พอแข่งมาก็มีครูเห็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้ไป แข่งนู่นแข่งนี่ แล้วก็มาร้องเพลงค่ะ
ทำไมถึงมาแข่งขัน The Voice Kids
ก็ความตั้งใจแรกหนูอยากออกทีวีค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นหนูเห็นพี่พันธ์ในทีวีค่ะ พี่พันธ์ก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็แบบ แข่งร้องเพลงกว่าจะได้เข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าน่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูก็เลยบอกพ่อพ่ออยากไปแข่งเลยค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ สู้ๆ สู้ๆเต็มที่ไหม เต็มที่ป่ะ
เต็มที่
พร้อมนะคะ จับมือสิ ไม่ตื่นเต้นเนาะ โอ้โห หายใจเข้าลึกๆก่อน ขอให้โชคดีนะ
ความจริงก็รู้กันอยู่ว่าเธอรักคนใหม่ มันจึงไม่ค่อยเข้าใจ ที่เธอยังเหมือนเคย ใจจริงๆก็ซึ้งอยู่ ที่เธอยังดีกับฉัน แต่ก็หวั่นกลัวเธอมีปัญหาจึงเตือนเอาไว้ ว่าอย่าให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็นใคร อย่าให้เขาสงสัยเรื่องที่ผ่านมา เพราะเขาอาจหวาดหวั่นไม่ไว้ใจ ในที่สุด แล้วจะผ่านหมดรักและจากลา และเธอจะเสียใจ หากว่าเขา มาแปรเปลี่ยนไป รู้ไว้นะทิ้งฉันซะ เราควรจะจบแล้ว อย่าให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็น ใคร
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงณัฐณัฐปานสุขสารค่ะ ชื่อเล่นชื่อสไปร์ค่ะ
สไป
สไปร์
ฉันชอบสไปร์ในตัวเธอ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ 14 ปีค่ะ
14 นะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ชอบการสื่อสารชอบเนื้อหา
ก็แปลว่าเข้าใจเพลงพอสมควรนะคะ
คิดมาจากบ้านยังจะเลือกใคร
พี่
ในใจหนูก็คิดไว้ว่าจะเลือกคนที่หันก่อนค่ะ
พี่ไง
แต่หนูเห็นหันมาสองคนเลยพร้อมกัน แต่พี่
ไม่
แต่หนูเดี๋ยว
หนูถีบพี่ทิ้งเหรอ
ไม่
นี่เดี๋ยว
ก็ชอบพี่ค่ะเพราะว่า
นี่จะไปตีเด็กก็เลย
character เหมือนกัน
ดูภาพช้าไหมพี่หันก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหอย่ามาพอๆกันเถอะอย่ามา
พี่จำได้เลย
เมยาให้เขานะเราจำจังหวะได้
พี่กดตั้งแต่ยาเลยค่ะ
โอ้โหพี่อย่ามา
พี่ก็ช้าแต่ชัวร์ค่ะ
รู้ไว้นะเลือกฉันซะ
จบ
เดี๋ยวคิดดีๆนะ
อะไรวะ
หนูว่าตื่นเต้นไงเนี่ยมือเย็นไปหมดแล้วเนี่ย
ให้ยืนรอรับเลยมะ
โอ้โห
ก็หนูขอเลือก
เดินมานี่เร็ว